วันนี้เรามาถ่าย น้ำมัน vaccum นะครับของ Tasco ของผมที่ใช้นี่เป็นสอง stage นะ ตัว นี่เลยสเปค ก็ตอนซื้อก็ สองร้อยห้าสิบสอง ลิตรมันเยอะสุดแล้วนะครับ แล้วก็สามารถ vac ได้ลงถึง สิบห้า ไมครอน ทำไมถึงใช้ใหญ่ เพราะว่ายิ่งใหญ่ได้เปรียบเวลาใช้เวลานะครับ มันจะได้ไม่ทำการ vac นาน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องถ่ายน้ำมัน แล้วทำไมต้องถ่ายน้ำมัน vaccum เพราะปกติการทำสุญญากาศนะครับ ก็คือ ท่อนี้เป็นท่อดูดเข้าไปใช่ไหมครับ ในอากาศที่แวกออกมาจากระบบแอร์เนี่ย มันจะมีน้ำ ที่ควบแน่นอยู่ในระบบ สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือจะให้ดูว่าในระบบแอร์รถยนต์เราเนี่ย มันมีความชื้นแค่ไหน แล้วเดี๋ยวผมเปิดน้ำมันออกจากเครื่องนะครับ อันนี้คือน้ำมันที่ออกมาจากตัวเครื่องนะครับ แล้วเดี๋ยวเปิดของใหม่ให้ดู เห็นสภาพไหมครับ ที่มันดำๆออกมานี่คือจากระบบแอร์รถยนต์เรานะ เพราะว่าอันนี้แวกออกมา อันนี้ความชื้นผสมน้ำผสมสิ่งสกปรกในน้ำมันคอม อันนี้คือน้ำมันใหม่ คนละเรื่องนะครับ ระบบแวคคัมเนี่ยควรจะถ่ายน้ำมัน ทุกๆร้อยหรือสองร้อยชั่วโมงนี่แหละที่ผมเคยอ่านเจอนะ แต่ว่า ส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายต่อครั้งเนี่ย น้ำมันก็สี่ห้าร้อยบาทอะ ช่างแอร์ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยถ่ายกัน แต่ไอ้เครื่องมือเนี่ยผม น่าจะใช้มาแค่ยี่สิบสามสิบครั้งเอง แต่แว็กนานนะครับ เพราะว่าปกติผมแว็กเอาไมครอนต่ำสุดๆเลย เปลี่ยนเพื่อช่วยยืดอายุตัวซีล vaccum อะไรพวกนี้ได้นะครับ ของผมเนี่ยเติมน้ำมันประมาณหกร้อยมิลลิลิตร หรือหกร้อยซีซี น้ำมันที่ผมใช้นี่ก็เป็น ของมันนะครับ เบอร์ ไอ เอส โอ หกสิบแปด ที่ใช้ของแท้เนี่ยเพราะว่า ค่อนข้างมั่นใจกับแบรนด์มันนะว่ามันใช้ได้แน่ๆ แต่ถ้าแบบ ซื้อถูกๆมาถ้าปั๊มพังปั๊มตัวนี้เดี๋ยวนี้ราคาตลาดก็ต้องหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมเติมให้ดู อันนี้เติมนะครับ เติมจนกว่ามันจะถึงไฮเลยนะครับ หรือเกือบเกือบเกินครึ่งขึ้นไป เนี่ยของใหม่ใส่กิ๊ก เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ฝานี้กลับเข้าไป ทุกจุดมันจะเป็นแบบมีซีลหมดนะครับ กันลมออก เรียบร้อยครับ แล้วก็ใช้งานได้ปกติเลย ไม่รู้เห็นไหม ดำๆนี่ออกมาจากเครื่องทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงตูดมัน เมื่อกี้เอาน้ำมันไล่ๆออกไปอีกนิดนึง เวลาสิ่งไอเศษพวกนี้ครับ เข้าไปในชุดตัวปั๊มมัน มันก็จะสึก จะทำให้เวลาแว็กมันลง ได้ไมครอนได้ไม่ต่ำนะครับ โอเค วันนี้ซ่อมบำรุงให้ดูคร่าวๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JOe_life ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ